เรื่องของ เทคโนโลยีนะคะการสื่อสารนะคะหรือ ไอ ซี ที เนี่ย เป็นเป็นปัจจัย สำคัญนะคะในเรื่องของการศึกษาคือจะต้องมีความรู้นะคะให้เท่าทันในการใช้ ไอ ซี ที ต่างๆเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่า ไอ ซี ที นั้นจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราในยุคปัจจุบันนะคะในยุค
เรื่องเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่สามารถจะตอบสนองความต้องการของเด็กได้ดี หนึ่งสนุกสองมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างในนั้นที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่ามัน มันเพลิดเพลินนะมันเพลิดเพลินแล้วก็มันสามารถจะ imagine หรือว่าโอเคมันสามารถจะตอบสนองสิ่งที่เขาคิดเขาฝันเขาอยากเป็นและทำให้มีความรู้สึกว่าโอเคมันสามารถจะอยู่ด้วยกันได้เป็นพวกเดียวกัน ผมเคยได้ยินคนบอกว่า เขาก็ลูกเนี่ยเขาเลี้ยงลูกแบบแบบเพื่อน แต่ผมว่าถ้าแบบเพื่อนเนี่ยมันจะอันตรายนะเพราะว่าเพื่อนมันสามารถจะตบหัวกันได้นะ เพื่อนมันสามารถจะจะงอนกันได้ทำร้ายกันได้แต่อยากจะให้เปลี่ยนเป็นเพื่อนรุ่นพี่ดีกว่า นะครับถ้าหากว่าเราเลี้ยงลูกแบบเพื่อนรุ่นพี่แล้ว เราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาเราโตกว่าเขานิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับระดับของพ่อแม่เป็นเพื่อนรุ่นพี่กันเตือนกันได้ตักเตือนกันได้สอนกันได้สั่งกันได้มันจะสนิทมากกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเพราะเพื่อนรุ่นเดียวกันมันก็มีหัวเท่ากันนั่นแหละนะครับนี่นี่คือสิ่งที่ที่ผมอยากจะเตือน ส่วนทางมูลนิธิเนี่ยนะครับผมคิดว่า ให้ประโยชน์ได้มาก และที่สำคัญคือสามารถที่จะ เผยแพร่ความรู้ตรงนี้เนี่ยให้คนได้อีกหลายๆคนไม่ได้หมายความว่าคนที่อบรมเท่านั้นที่จะได้รับความรู้ตรงนี้แต่คนที่อยู่นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังจะได้รับความรู้ตรงนี้ด้วยสิ่งที่สำคัญคือคือเครือข่ายเครือข่ายที่อาจารย์ทำมาเนี่ยแหละครับแล้วเราสามารถที่จะให้เขามาจอยกันดูแลซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธรรมรัตน์เกิดเทพจากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศเพชรบุรีนะครับ อืมสำหรับความรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมในวันนี้นะครับได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้สื่อ ไอ ซี ที แล้วก็การกำหนดเรทของเว็บไซต์จะมีแบบขาว มีเทาแล้วก็ดำนะครับ แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับ อืมการป้องกันตัวจากแบบ พวกสื่อ อะไรเงี้ยครับ ส่วนกิจกรรมที่ชอบนะครับก็จะเป็นเกม กดไลค์กด love อะครับ รู้สึกสนุกดีอะครับแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ ICT เยอะแยะเลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวปฏิตาแสนกล้ามาจากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศค่ะ ความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ การคุ้มครอง เกี่ยวกับผู้ที่โดนละเมิดสิทธิค่ะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวจากการ chat แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเว็บไซต์และด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านสีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาค่ะ ว่ามันดียังไง มันไม่ดียังไง แล้วก็ กิจกรรมที่ชอบในวันนี้นะคะ ก็ชอบซุ้มที่บอกว่าที่ตอบคำถามเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ ความรู้ที่ได้รับวันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มจากเดิมที่ไม่เคยได้รับรู้อะไรเลย เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ